ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กับควายงามเลยนะครับเนาะ มื้อนี้กับเปลี่ยนมือหน้าใหม่ครับมื้อนี้ครับเอากลางแกงเลยครับมื้อนี้ครับ เอาสวัสดีครับหอยพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบปะกับหอยพิมพ์ค่ะวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
วันนี้มาเปิดจากรายการครับหอยพิมพ์มื้อนี้
มาเปิดสามรายการค่ะ
เอาวันนี้รายการแรกไปนะครับนี่ครับ
รายการแรกตัวนี้นะคะแม่ท้องเก้าเจริญได้หกเดือนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกค่ะพี่ก๊อฟ
สูงร้อยสี่สิบหกนะครับเนาะเพิ่นเคยดูมาจากตัวหอยพิมพ์นี่
ค่ะ เคยได้ลูกมาแล้วหนึ่งโตค่ะตัวที่สองในท้องค่ะ
ตรวจแอนติซ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ มีคลิปมีหยังเรียบร้อยค่ะเพราะว่าตัวจะซับ
บัดนี้แมงสี่เปิดราคาได้เลยพิมพ์มานี่ครับ
แม่นี่เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
เอาบอกที่ตั้งมาได้พี่มาบ่นี่
ที่ตั้งนะคะบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับนี่ครับแม่นี่เปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทบ่ให้พี่มันบ่
แมนค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรได้ไหมพี่มาบ่นี่
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปดค่ะ
นี่ครับตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง ส่วนสูงร้อยสี่สิบหกท้องก็พอเก่าเจริญได้หกเดือนบ่
ค่ะ
นี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์หอยพี่มาบ่นี่ เอาบอกจุดเด่นมาได้พี่นี่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนค่ะจุดเด่นนะคะหน้าตาสวยตาแต้มแก้มจ้ำค่ะพี่ก๊อฟ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ โอ้ตาเต็มแจ่มจำครับนี่ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ เปิดไปราคาเบาวิวเลยหน่อยพิมพ์เนาะ
แมนค่ะห้าหมื่นสองพันบาทค่ะสนจิตสนใจพี่น้องโทรเข้ามาติดต่อคุยกันสอบถามได้ค่ะพี่น้อง ศูนย์แปด
เอาจุง
ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปดเด้อค่ะเบอร์โทร
เอาจุงงดยังไงหน่อยพี่พญาเมืองเขาทางยางมันงามครับนี่ครับป้าดยางงามเลยพี่น้องครับ วันนี้มาเปิดแบงค์สามรายการมีแต่สวยๆงามๆเลยครับ นี่ครับ ของสวยๆงาม โอ้มันครับวันนี้ครับแม่ทองหกเดือนสูงร้อยสี่สิบหกเปิดราคาไต่แสนแล้วหน่อยพี่ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับโอ้มันงามครับ พูดครับ ตัวแรกแหกหมันก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดราคาห้าหมื่นสองพันบาท นี่ครับ เอาเมืองไทยจังหน่อยครับพี่น้องมาดิแม่มึงครับ ไทยก็เปิดดีหน่อยพี่ตัวนี้เนาะ
ค่ะไทยเปิดกว้างสวยค่ะ
นี่ครับ มีสามรายการที่สวยเลยครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงครับนี่หางเลื่อยขอครับพี่น้อง ของที่สวยงามครับป๊าด ไปหาใส่บะไรเนาะพี่มันตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ เล็บ
นี่ครับของที่สวยงามครับพี่น้องโอ้สุดจัดประหลัดบอกเลยครับป๊าดบนนี้ครับ เปิดไว้แค่ห้าหมื่นสองพันบาทฟังมาผิดน้อยพิมพ์
บอพิษแน่นอนค่ะพี่น้องของสวยของงามค่ะ
นี่ครับป๊าด ตัวแรกก็งามแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่ครับหาใส่บ่ได้หรอกครับราคานี้เนาะ
แมนค่ะ
คือจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เพิ่นเลยครับนี่ครับ ของที่สวยงามครับพี่น้องป๊าดนี่ครับ
ได้ของสวยของงามก็อยากมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าล่ะพี่กอบ
เอาไปดิเแม่ที่สองบนต่อห้องให้เอาดิเป็นแม่ที่สองหน่อยพิมพ์เนาะ
ค่ะตัวนี้เป็นแม่ที่ที่สองค่ะพี่กอบเป็น อันแม่สาวเด้อค่ะลูกสาวเก้าเจริญค่ะพี่กอบสูงร้อยสี่สิบหกค่ะตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบหกเพิ่นมีฟันแทกมียังไปหาก่อยพิมพ์นี่
แมนค่ะ บอค่ะเป็นฟันน้ำนมอยู่ค่ะพี่กอบ
เป็นข้วยฟันน้ำนมนะครับลูกสาวพอเก่าเจริญเพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยไม่ได้พิมพ์นี่
แมนค่ะ แม่สูงร้อยห้าสิบค่ะ
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเว้ย เอาเพิ่นเต็มข้วยถึงมาแซงแม่แต่หอยพิมพ์ตัวนี้
ก็น่าจะแซงละค่ะอนาคตไกลค่ะพี่กอบ
นี่ครับเพิ่นสูงร้อยสี่สิบหกกับน้อยพิมพ์ตอนนี้
แมนค่ะสูงร้อยสี่สิบหก
นี่ครับสูงร้อยสี่สิบหก วันนี้แม่สี่เปิดราคาได้ไหมพิมพ์นี่ครับแม่สาวนี่
แม่สาวนะคะฟันน้ำนมเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นสองพันบาทค่ะพี่กอบ
ห้าหมื่นสองพันบาทครับแม่เมืองครับเมืองอัตลักษณ์เพิ่นวันนี้เฮา
ค่ะ ไงค่ะโค้งสร้างไงค่ะ
มันสิใหญ่หรอครับพี่น้องเพราะแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบน้อยพิมพ์เนาะ
ตัวนี้เป็น แมนค่ะตัวนี้เป็นควายที่โค้งสร้างไงค่ะลำตัวยาวค่ะ
โอ้สุดจัดอีกแม่หนึ่งครับแม่นี่ครับเปิดไปห้าหมื่นสองพันบาท
กระดูกไงค่ะ
นี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนค่ะ
วงเขาก็สวยหน่อยพิมพ์เนาะนี่ครับ
ค่ะ
เบิ่งกระดูกแข้งขาบัดนี้พี่น้องป้าเบิ่งกระดูกแข้งขาครับ แข้งขาใหญ่หน่อยพิมพ์ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะแข้งขาไง
นี่ครับ สุดจัดอีกแม่หนึ่งเลยครับป้าดเอาฝากเบอร์โทรให้พี่มาบ่นี่
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปดค่ะที่ตั้งกับอยู่บ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องสนจิตสนใจโทรเข้ามาสอบถามคุยราคากันได้ค่ะ
เอาวันนี้ถอยหลังจังหน่อยเบิ่งไทยเบิ่งให้เบิ่งนะครับพี่เอาถ่ายไว้เพิ่งนะครับ นี่ครับบ้านเบิ่งไทยครับพี่น้องไทยให้ว่าบักสมโอได้หน่อยพี่เนาะ
จ้า
กล้วยสาวครับตัวนี้ครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งเอาจุงก้นกันหน่อยพี่มาบ่นี่ แม่ที่สองครับงามมือกันครับโอ้ยืนหัวเบาเนาะกล้วยตัวนี้นะครับเนาะ
แมนค่ะ
นี่ครับเปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องของที่สวยงามๆครับแม่งครับ ยางกับเหยียบห้อยเกาดีนะครับพี่น้องนี่ครับ หัวเบาเป็นกล้วยหัวเบาครับ เป็นเป็นลูกสาวพอเก่าเจริญ อายุประมาณยี่สิบสองเดือนน้อยพี่เนาะ
ยี่สิบสองเดือนค่ะพี่กอบ
นี่ครับป๊าดของเงียบงามเนี่ยพี่น้องมึงครับมึงครับ สุดจัดบ่ครับพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรติดไทยให้เลยครับพี่น้อง
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปดค่ะ
นี่ครับลูกสาวเก่าเจริญพยากได้คุ้ยแม่สาวฟันน้ำนม เอาไปเข่าคอกเข่าฟาร์มแนะนำเพื่อนหน่อยพี่แม่นี่ครับ
ค่ะแม่นี่อยากแนะนำเด้อค่ะพี่น้องอนาคตไกลเราอีกอย่างตอนนี้เพิ่นแค่ได้ยี่สิบสองเดือนนะคะพี่ก๊อฟยังฟันน้ำนมอยู่คันท้องติดท้องติดหยังแล้วใหญ่แน่นอนค่ะพี่น้องไปเตาไปเลี้ยง
ไงอ่างเนาะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็เบิ้งครับ
เบิ้งเอาค่ะพี่น้องตามเนื้อผ้าค่ะ
เบิ้ง ตามเนื้อผาเลยครับเปิดราคาหาหมื่นสองผมก็ว่าบ่แพงแล้วครับราคานี้ครับพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
สุดจัดประหลัดบอกหาไว้ดีครับนี่ครับ วันนี้ห้อยพิมพ์เนี่ยเจ้าของดีราคาถูกมาฝากพี่ฝากน้องเลยครับพี่น้อง
ค่ะอยากได้ของสวยของงามก็อยากมาแบ่งปันพี่น้องค่ะอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงของงามๆค่ะพี่กอบ
เอาบัดนี้เบิ้งแม่สุดท้ายเบิ้งครับเบิ้งที่ยินว่าแม่สุดท้ายนี่เป็นแม่ ยักษ์ใหญ่น้อยพิมพ์เนาะเป็นกล้วยใหญ่ครับแม่ทองนะครับเอาเบิ้งแม่ที่สามของคนต่อเข้านี่พี่น้อง
แมนค่ะ
ไอพี่แม่ที่สามเป็นไงครับวันนี้
ค่ะแม่ที่สามแม่นี่แม่ยักษ์ใหญ่ค่ะพี่กอบสถานะตอนนี้คือท้องเจ้าไม้ได้เจ็ดแปดเดือนค่ะ
ท้องเจ้าไม่ได้เจ็ดแปดเดือน
แม่นค่ะเจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะ
อืมครับดีครับโอ้ไงอีหลีนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นยืนว่านั่นได้เนาะท้องเพิ่นหย่นน้อยพิมพ์
แม่นค่ะ ท้องเพิ่นใหญ่แล้วค่ะพี่กอบเป็นควายที่อ่างหนาลึกค่ะ
บัดนี้ส้นสูงน้ำได้ครับพี่ตัวนี้ครับ
ส่วนสูงแม่นี่สูงร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบเก้าท้องเจ็ดแปดเดือนครับแม่งครับเบิ้งครับ
ค่ะ ท้องเจ้าไม้ได้เจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะ
เบิ้งความหนาความใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งครับครับ ใหญ่อีหลีเลยครับดีครับ นี่ครับป้าทองเพิ่นอยู่น้อยพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะท้องยศแล้วค่ะ
แม่นี่เปิดไปราคาได้ไหมพิมพ์มานี่ครับ
แม่นี่หอยพิมพ์เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
โอ้ยฟังผิดบ่อยพิมพ์หาหมื่นเก้านี่
บ่ผิดค่ะ
ป้าดกล้วยทองกับพอเจ้าไม่ได้เจ็ดแปดเดือน
ค่ะ
เปิดไปหาหมื่นเก้าพันบาทครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอาบอกที่เด็ดไปหน่อยพี่มาหมดนี่ เบิ้งลำเบิ้งนี่ครับเบิ้งหน้าตาครับพี่น้อง
ที่เด็ดตัวนี้นะคะเป็นควายที่อ่างไงค่ะพี่กอบตัวจริงแห่งไงค่ะ
แล้วก็ ตัวกิ่งยังไงนะครับเนาะเบิ้งกระดูกแข้งขาครับพี่น้องเล็บนี่มุ่นดีเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะ เล็บงามค่ะเล็บม่นค่ะพี่กอบ
ครับตากับมีแต้มเนาะเป็นกล้วยสายใดหอยพิมพ์นี่
ค่ะ เป็นควายสายอุทัยค่ะพี่กอบ
เป็นกล้วยสายอุทัยครับป๊าดคนทองยุนแล้วพี่น้องมั้งครับ
แมนค่ะ ท้องใหญ่ค่ะพี่น้อง
ทองใหญ่ทองยุนแล้วครับนี่ครับ
ตัวจริงแห่งไงเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวกิ่งยังไงไปเลยครับ
แมนค่ะ
ถ้าจะพี่น้องมันอยากเข้ามาชมกล้วยเดี๋ยวพี่มาเนี่ย
มาชมบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ครับเบื้องถ่ายครับพี่น้องถ่ายกันใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้อง เอาจูงวนหนุนเบื้องหน่อยพี่เมานี่ นี่ครับของใหญ่ๆงามๆกับหอยพี่มาเปิดแบงค์มานี่ครับห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้อง นี่ครับจังใดก็จังโทรเข้ามาสอบถามหอยพี่มึงนะครับเด้อ โอ้หนาๆลึกๆเลยครับพี่น้อง ทองคนยนต์เหรอครับเนี่ยมึงถ่ายครับ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆเลยครับพี่น้อง เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทมาพี่เอาฝากเบอร์โทรหน่อยพี่มาวันนี้
ค่ะ ศูนย์แปดห้าห้าสี่สามเก้าศูนย์สองแปดค่ะ
โอ้บทพี่แวงดอกพี่น้องเอ้ยผู้กำลังมองหากล้วยทองหน่อยพี่เนาะ
ค่ะเป็นเตาไปเลี้ยงค่ะพี่น้องสนจิตสนใจโทรเข้ามาสอบถามคุยราคากันได้ค่ะแม่นี่แม่อันห้อยพิมพ์แนะนำเด้อค่ะเพราะว่าเป็นควายที่อ่างไงเด้อค่ะมันออกลูกมากกับบ่จอยดอกค่ะพี่น้องคันได้มาเห็นมาเบิ่งตัวจริงแล้ว
ป๊าดเป็น นี่ครับเป็นออกลูกหรือว่าจอยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ค่อยหางกับที่เด็ดเลยครับเดี๋ยวมึงถ่ายครับ ใหญ่ดีเลยครับตัวนี้ครับเปิดหาหมื่นเก่าตะกี้ราคานี่บ่ได้น้อยพิมพ์เนาะ
บ่ได้ดอกค่ะราคานี้
แสนกว่าแล้วครับราคารุ่นนี้ร้อยสี่สิบเก้าครับแม่ทองกับพอเจ้าไม่จ้าหากับของเสียต่อเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อยู่เขาใหญ่เนาะครับตัวนี้เนาะนี่ครับ เอาฝาก เอฟ ซี เขาเนี่ยพิมพ์ตัวดิแนะนำเพื่อนนะครับ
อยากฝาก เอฟ ซี ด้วยค่ะเป็นตาเอาไปเลี้ยงค่ะหอยพิมพ์แนะนำเลยเป็นควายที่อ้างหนาใหญ่ค่ะ ที่สำคัญเอกสารครบเด้อค่ะทองเจ้าใหม่พร้อม
ของแถม
ล่อ
ของแถมก็เป็นอันนี้น้อยพิมพ์เนาะ
ล่อ ของแถมกันนี่ค่ะ
แถมทุกตัว
แม่นค่ะมากระดิ่งแถมทุกโตค่ะพี่น้อง
นี่ครับ
ล่อกินต้มน่องละค่ะพี่กอบใกล้แล้ว
ออกพรรษานี่ก็กินต้มน่องเนาะ
แม่นค่ะใกล้แล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ ไปปลูกผักอีเลือดพระท่านนี่ครับพี่น้องนี่ครับ อีกสามเดือนก็คลอดแล้วครับดุนตัวตัวผู้ตัวเมียน้อยพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ
เป็นออกลูกเป็นตัวผู้กับว่าขาดทุนหน่อยพิมพ์ตัวเองป่ะ
บ่ค่ะบ่ขาดทุนแน่นอนค่ะ
เพราะว่ามันใหญ่ดีครับตัวนี้ครับขายราคาเบียดเนี่ยเล่นบ่อยพิมพ์นี่
แม่นค่ะ
โอ้
กินกะเก่งเด้อค่ะ
นี่ครับขายราคาเบือดเนี่ยเลยครับตัวนี้ใหญ่อ่างหนาลึกครับพี่น้องป๊าดเบอร์นี้ครับ เออผมบอกเป็นนี่ครับพี่น้องผมเอาโทรศัพท์ไทยได้พี่น้องนี่ครับของเงี้ยงามนี่ครับเบิ่งความหนาความอ่างเลยพี่น้อง นี่ครับ
ตัวจริงแห่งไงค่ะพี่น้อง
ใหญ่อ่างหนาลึกครับ เอาฝากเบอร์โทรติดตามให้พี่มาหน่อย
ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปด ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เด้อค่ะพี่น้อง เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ สอง แปด ค่ะ
ครับโทรเข้ามาครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้องขอกราบคำว่าสวัสดีครับเบื้องของเงียบงามครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่างหนาลึกดีป่ะป๊าดหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับ นี่ครับพี่น้องเมืองของเงียบงามครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่ที่สามครับสูงร้อยเก้าสูงร้อยสี่สิบเก้าครับเปิดราคาหาหมื่นเก้าครับพี่น้อง เอาละไป ไปขายดอกลงเปล่าลง